พี่เพชรสมรบอกว่าไปเอาหมู
นี่ตัดถือกล้องให้แกหน่อย
หมู
ถ่ายพูดแต่ต้นกล้วยนะคลิปแกนะ
เออ
เอา
อันนี้เป็นหน้ากากหมูนะคะ หน้ากากหมู
โอ้
อันนี้เป็นเนื้อหมูบดให้เอามาให้ลุงพลค่ะ
โอ้
ไส้แล้วก็เนื้อหมูบด แล้วก็หน้ากากให้เราทำกินที่
อืม
ต้นกัน
อ๋อ
เออเนี่ย อันนี้มีไส้อ่อนด้วย มีหน้ากากหมูแล้วก็เนื้อหมูบดนะคะ ยกไม่ได้หรอกป้าคำใสมันหนัก
กี่กิโลทั้งหมด
ไม่รู้เลย เขาให้ไปรับเขาไปรับเลย
ไม่ได้ถามเขาเลย
ไม่เลยถามเขาเลยเขาบอกว่าพี่สมรสั่งมาเสียบ่อยว่าอยู่ตรงนี้นะคะ หมูบดแล้วก็ไส้หมูแล้วก็หน้ากากหมู ค่อยก็ไปรับมาแล้วก็ตอนเย็นก็ใครจะทำอะไรตอนไหนก็อยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินไป
อ่า
อยากที่เป็นตัวแทนแม่ครัวรับ
โลด
ค่ะ
ส่งมอบส่งมอบ
แม่โคอันนี้ละนี่
อ่า
ก็ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพรนะคะ
คุณ
ที่ประจำ
ยาอาชิ
ก็ประจำเลยที่เอามา
อันนี้นะ พี่เพชรสมรบอกให้ย่าอาชิอยากทำอะไรกินที่ต้นตอนเย็น
พากันกินนั่นแหละเนาะ กินตอนเย็น
อันนี้นะให้บอกให้ใส่ว่าอะไรนะ
ผัดกะเพรา
ที่ แล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือทำอะไรอันนี้ไส้หมูนี่ก็ย่างกินก็ได้เอายกดู
จ้า
ก็ได้รับแล้วเนาะ
ขอบคุณป้าคำสายมา
อ่านะ
โอ้เสียบอยบอกว่าให้เข้าไปเอาเนาะ
ส่งมอบแล้วนะ
แล้วค่อย
โอ
ผู้ใหญ่ใจดี้
ไปแล้วเขาก็
หนักมาก
แม่เพชรสมร
ขอบคุณคุณพี่เพชรสมรชัยพร
เพราะว่า ตอนดึกเราก็ไปแล้วก็กินตอนนี้แหละ
จ้า ใช่เราก็จะเดินทางไปแล้วเย็นนี้เราจะไปกกอกเปลี่ยนแผน
แล้วก็ เปลี่ยนแผนก็เปลี่ยน
เจ้ากระมือน้ำเขา
ไว้แล้วก็ไป
ก็กินตอนเย็นนี่แล้วกินแล้วก็มือ
เออนั่นละ
ค่อยก็จะเมื่อตอนเย็นนี่แหละ
ไปพ่นแล้วก็ไปติ
ไปนำกัน
ไป ไปที่ข้าไป
บ้านเกิดเนาะใกล้บ้านเกิดค่อยก็ไปแล้ว
กามารับแล้ว
จ้า
เพื่อนเพื่อนก็โทรบอกว่าถ้าไม่มาจะไปนำเหยียบอยู่ที่
ตอนแรกว่าจะไปคืนนี้นะฮะแต่ป้าสวนผักบอ
โคกหนองนาหา
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ
กว่าไปคือเย็นนี้เถอะ นะเออ
จะไม่ได้รีบ
จ้าก็เลยมีการเปลี่ยนแผนการเดินทาง
แล้วก็ พี่สมรบอกว่ากินให้อิ่มแล้วเวลาไปถึงนู่นก็ให้เสือเต้นแบบไม่หยุด
โอ้
เขาสั่งมา
ไอเสือเต้นไม่หยุด
คืนนี้เขามีระบงย้อนยุค
แล้วแต่เราไปทั้นไหมไม่ทัน
โอ
ทันโอ้ยกว่าเขาจะเลิกก็ตี
ทัน
1แล้วมั้ง
บอโอ้ มัน
แต่กะแต่มันนี่จะ
ไปสีดยามาแล้วนะ
เออ
เพราะว่าจะเต้น
โอ้โห จริงบอก
ไปหาหมอมาเลย ก็ไปหาหมอมาแล้วกันไว้แล้ว
เออเออ เออ
ตอนเย็นจะเต้นกับเพื่อน
โอ้โห
ก็เพื่อนบอกว่ากกตูมมะนาว ทางแดง
เออ
บ้านขัวสูง กวนบุญ
เออ
ให้ไปรวมตัวอยู่ที่นั่น
แล้วพ่อฟื้นจะเต้นไหมอ่ะ
ไม่รู้แต่เขาบอกว่านางคำใสให้มาให้ได้
โอ
เออ้ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ
ถ้าไม่ได้ไปนี่ไม่ได้นะ
ก็เลยไปฉีดยาซะก่อน
อืม
ไปฉีดยา1 เข็ม เอายาไปกินด้วย
ค่ะ
ตอนเย็นนี้ก็นอนหลับละ หลับที่รถนะคะ
อืม
ไป ต่อล่ำพอแล้ว
อ่ะ
พอแล้วพอแล้วนะ
จะได้ต่อล่ำพอแล้วจะได้เดินทาง
เอาอ๋อ
จะได้เดินทางเดี๋ยวนี้บ่
มาทางนี้แม่ ต่อคลิปลูก
เอาลำหรือยังสะ
มันกินทางนี้ลูก เออไปต่อคลิปเพราะตอนนั้นมันหันมาได้ลูก
เนาะ โอ
เออ้
ย หลานค่อยเนาะ
เออนะคุณออก็รำก่อนนะคะเย็นนี้มีงานรำนะคะ
กินนี้จะหมดไหมลูก หมดไหม
เออเย็นนี้มีงานรำกินข้าวชอบกินข้าวหมูทอดกระเทียม
น่าจะหมด โอ้โหแต่ตัวเล็ กๆนะคะ
แบบแห้งๆนะคะแบบหมูสับแห้งๆน้องต้นโอชอบนะหมูชิ้นไม่ชอบ อืม
โตเป็นสาวแล้วนี่โอ้ยลูกเอ้ย
เพราะว่าน่าจะกินง่าย อืม
ร้อน
<laughs>
ผมก็ยาวแล้ว
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะน้องต้นอ้อ
เปิดเทอมขึ้นป.5 แล้วค่ะ
ป.5 แล้วนะคะแป๊บเดียวนะคะป.5 แล้ว
อืมจริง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  จริงจริงจริงๆนะนี่
เพิ่แป๊บเดียวจะให้ไม่ให้ย่าคำใสแก่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได
โอ้เครื่องร้อนแล้วนะ FC
้ ลูกหลานก็แย่งไปหมดแล้วสายหูสายตาเอาไปหมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่อยต่อคลิปนะคะ ทีนี้
ก็คง ปีหน้าก็เอาละตาละ
ร้อนแล้ว
คำซาวๆละตาน่ะปีหน้าน่ะ ยาคำใสก็แก่แล้ว จะกลับวันไหน วันที่ ย่าจะเก็บวันละ20ให้หนูลำมาก็เก็บไว้ จะให้ไปกินค่าขนม <laughs> กลับวันไหนก็บอกเด้อ
โอ้โห
ให้ได้ขายเสื้อผ้าดีๆจะได้เยอะไง
จ้า มีของเด็กหญิงแอนไหม
เด็กหญิงแอนน่ะโตแล้ว หญิงแอนน่ะทำมาหากินเอาแต่ต้นอ้อนี่เขา
จ้า
แบบว่ายังเล็กอยู่เรียนอยู่
อื ม จ้า
ก็มี พี่ลาล่าบอกว่า
แม่คำใสว่าน้องต้นอ้อกลับบ้านตอนไหนนะเดี๋ยวมีค่าขนมให้นะ
จ้าถ้าลำก็จะเก็บไว้เก็บไว้
ของเด็กหญิงแอนก็แซวว่ามีของเด็กหญิงแอนไหม
ไม่มีแอนหาเงินเป็น
ไม่มีนะคะ FC จ้ะ
บอเด้อ
<laughs>
บ่ได้รับน้ำเด้อ
<laughs>
<laughs> ก็พูดหยอกๆนะจ้ะ
ก็ปีใหม่แล้วเนาะ
ยิ้มเลยนะ
เนาะ คุณหลานคุณเหลนเนาะ ปีใหม่แล้วก็เป็นย่าคนก็ต้องมีอะไรให้เหรอเนาะ
เออ
โอ้ แต่ว่าถ้ามีรำก็ยังดีนะ ถ้าไม่มีรำก็
ฮะ
สงสัยว่าจะได้น้อยฮะ
อ๋อ
สงสัยจะได้น้อย ถ้าไม่มีรำ ถ้ามีรำเยอะๆก็จะได้อยู่นะคะ
อันนี้เรียกอะไรนะ เรียกอะไร
หลาน
นั่นแหละ เรียกแม่คำใส เรียก
ย่า
เรียกย่าเนาะ
ตั้งแต่เขาเล็กๆ ตั้งแต่ชิดกลับบ้านตอนนั้นก็ยังขี่คออยู่
โอ้
ไปกับแม่นะ พอมาเห็นตอนนี้ โอ้โห สูงขึ้น อู้
เนาะ ตอนนั้น
จำไม่ได้
ตัวเล็ก
ตัวเล็กๆ ตอนนั้นจะไปปีใหม่ ย่าเอาเงินให้ 500 ฝากไป 500 ก็สวัสดีจ้าคุณย่า อยู่ที่คอ
ตั้งใจฟังก่อน
เออ อยู่ที่คอ
ตั้งใจฟังก่อนแล้วเนี่ย ดู
<laughs> จำได้ไหมที่ขี่คอพ่ออยู่น่ะ ไปเที่ยว อยากไปเที่ยว อยากไปเที่ยว ก็บอกว่าชิดเอ้ย พาลูกไปเที่ยวไป
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ เขาเล็กอยู่
จำไม่ได้แล้ว
แต่หน้าเขาอุปุอยู่นะ ไม่ผอมอย่างนี้เด้อ ไม่เหมือนกับแอดมินน้อย แอดมินน้อยน่ะตัวผอม อันนั้นน่ะตัวใหญ่
จ้ะ
ตัวนั้น เท่าก็ 2 ปีนี่แหละ เท่าแอดมินน้อยนี่แหละ 2 ปีตอนนั้นน่ะ ไปกับแม่เขาด้วย โอ้ย ถ้าใครพูดกับพ่อเพื่อนไม่ได้นะคะ เขา
หวง หวงเลย
เขาหวงพ่อเขา
ไม่ได้
เออ อย่ามาจับพ่อเนอะ
ไปจีบพ่อเนี่ย หวงเลย
โอ้ย ไม่ได้ ใครใกล้ไม่ได้ ตอนนั้นโอ้ย
ตั้งใจฟัง
เดี๋ยวนี้ละเชิญพ่อ
ทานไปเลยค่ะ น้องต้นอ้อค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นส่วนตัวเขาเด้อ ต้นอ้อ เหลืออีกนาทีเดียวลูก ชดเข้าไป เดี๋ยว 8 นาทีก่อน <laughs> มันจะไม่หมด <laughs> เหลืออีกนาทีเดียวก็ได้แล้ว แม่เห็นต้นอ้อก็ โอ้ อยากกินได้แหละ โอ้ย ครบแล้วลูก คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ